พี่ยาคะ กลับไปทำงานได้แล้วค่ะ สองอาทิตย์แล้วนะคะ ที่พี่ยามาคลุกอยู่แต่กับฟ้า ฟ้าเข้าใจ ว่างานที่พี่ยาทำอยู่ พี่ยาเป็นระดับผู้บริหาร แต่ฟ้าก็อยากให้พี่ยาใส่ใจธุรกิจ หรือกิจการให้มากกว่านี้นะคะ ไม่ใช่ว่า เอาเวลาทั้งหมด มาใช้ในเรื่องส่วนตัวอย่างนี้ คุณพ่อกับคุณแม่ ของพี่ยารู้เข้า ท่าน จะตำหนิเอาได้นะคะ ดีไม่ดี พรานมาตำหนิฟ้า ว่าทำให้ลูกสาวของพวกท่านเปลี่ยนไปนะคะ ใบหน้างาม งองำราวกับม้าหมากรุกก็ไม่ปาน เมื่อ ความคิดพุ่งพล่านสอดสายไปในทางลบ <laughs> น้องฟ้าจ๋าพี่ยารู้ว่าพี่ยากำลังทำอะไรอยู่ คุณพ่อคุณแม่ของพี่ยา ท่านรู้พี่มีลิมิต กับความสุขได้มากน้อยสักแค่ไหน น้องฟ้ารู้ไหมว่า เมื่อก่อนที่คุณพ่อบริหารงานที่บริษัท ปีหนึ่งหนึ่งผลประกอบการ ก็พอไปได้ แต่พอท่านปล่อยให้พี่ยาบริหารงานแทน ผลประกอบการมีผลกำไรเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวเลยนะคะ และก็เป็นอย่างนั้นแทบจะทุกปีเลยค่ะ มันทำให้ท่านทั้งสองวางใจในตัวของพี่ยามาก ไม่งั้นท่านไม่ไปทัวร์รอบโลกอยู่ตลอดหรอกค่ะ เมื่อก่อนไปแต่ละประเทศ ประเทศละหนึ่งเดือน แต่เดี๋ยวนี้ไปอยู่ไม่น้อยกว่าสามเดือนเลยนะคะ ท่านทั้งสองมีความสุขมากๆ และบอกว่าชีวิตนี้ไม่เอาอะไรอีกแล้ว เพราะพวกท่านได้ใช้ชีวิตอย่างที่ต้องการสุดๆ นั่นมันก็เป็นตัวอย่างให้พี่ยาได้คิด ว่าถ้าความสุขเราอยู่ที่ใด เราควรที่จะไขว่คว้ามันมาให้ได้ และควรที่จะอยู่กับความสุขนั้นให้นานที่สุดค่ะ น้องฟ้า ความสุขของพี่ยาก็คือ การได้อยู่กับน้องฟ้า น้องฟ้าก็รู้ และตอนนี้พี่ยาสะดวกมากๆ เพราะม่อนเขา พาน้องจ้าจ๋าไปฮันนีมูนที่ปารีส กว่าจะกลับ ก็คงจะเป็นเดือนหน้าโน่นมั้ง ถ้าม่อนเขาพร้อมจะกลับจะให้ private jet ไปรับ ให้ถึงที่เลยแหละ เพราะพี่ยาบอกม่อนไว้ว่า ยังไงก็ได้ ทางบริษัทไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เพราะเป็นของขวัญแต่งงานที่พี่ยาตั้งใจมอบให้ม่อนเขา อืม พี่ยา private jet บินแต่ละครั้ง ค่าใช้จ่ายเป็นล้านๆเลยไม่ใช่เหรอคะ ค่าใช้จ่ายก็แพง แถมบินไกลขนาดนั้น พี่ยาไม่เสียผลประโยชน์ไปกับพี่ม่อนมากเกินไปหรอกเหรอคะ คิ้วงามขมวดมุ่นเข้าหากัน เมื่อคิดได้ว่าพี่ชายของเธอจะนำความเดือดร้อนมาให้คนตรงหน้า <laughs> ไม่แล้วค่ะน้องฟ้า ม่อนเขาทำเพื่อบริษัทมาก็มาก และทุ่มเทชีวิตวัยหนุ่มเกือบทั้งหมดเพื่อบริษัท ซึ่งสิ่งนั้นพี่ยารับรู้ได้ด้วยหัวใจ ว่าม่อนเขาทุ่มเทสุดๆ จริงใจมากในเรื่องของการงานที่ผ่านมา และสิ่งนั้นที่ม่อนทุ่มเท มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่บริษัทของพี่ยาจะตอบแทนม่อนเขาบ้าง อืม ดีจังเลยค่ะ ที่พี่ม่อนมีเจ้านายและเพื่อนที่ดีอย่างพี่ยา แล้วพี่ยามีแนวคิดยังไงคะ ถึงสามารถทำให้ บริษัทการบินของพี่ยามีผลประกอบการและประสบผลสำเร็จได้มากขนาดนั้น แถมยังแตกต่างจากตอนที่คุณพ่อของพี่ยาบริหารนะคะ ดวงตาคู่งามวาววิบวับไหวขึ้นมาแทบทันที เมื่อคิดถึงเคล็ดลับทางธุรกิจของแฟนสาว ที่เธออยากใคร่เรียนรู้ <laughs> อยากให้พี่ยาตอบจริงๆเหรอคะ น้องฟ้า ถ้าอยากให้พี่ตอบเคล็ดลับของพี่ยาที่สามารถทำธุรกิจ ได้ดีแบบหมดเปลือก น้องฟ้าจะติดไหมคะ ถ้าพี่ยาจะปอกเปลือกน้องฟ้า ก่อนตอบคำถามนะคะ ภัคยาวาบหวามในหัวใจขึ้นมาแทบทันที ด้วยรู้สึกดีกับความคิดปิ๊งแวบที่ผุดผายขึ้นมาในมโนแห่งความคิด จะดีมากแค่ไหนนะ ที่สนามรักระหว่างเธอกับสาวน้อยตรงหน้า จะเปลี่ยนมาเป็นห้องอาหารเล็กกระทัดรัดของบ้านไม้กลางเก่ากลางใหม่หลังนี้ อืม พี่ยา พี่ยาเซียวใหญ่แล้วนะคะ นี่มันห้องอาหารนะคะ คิ้วงามขมวดมุ่นเข้าหากัน จนเป็นปมโลหะ ไม่เลย ไม่ต้องเลย ฟ้าไม่หลงกลพี่ยาหรอก ปากบาง บุ้ยเข้าหากัน ส่งให้คนตรงหน้า ด้วยนึกหมั่นไส้ในความคิดของเจ้าหล่อน น้องฟ้า น้องฟ้าก็รู้ ว่าพี่ยารักน้องฟ้าได้ทุกที่นั่นแหละค่ะ และทุกๆเวลาด้วย พี่ยาชอบมากๆแทบจะทุกครั้ง ที่สิ่งที่พี่ยาทำให้น้องฟ้า น้องฟ้าก็ชอบเฉกเช่นเดียวกันกับพี่ นะนะนะน้องฟ้านะ ให้พี่เอาเอ้ย เออไม่ใช่ ให้พี่ยาแสดงความรัก กับน้องฟ้า ตรงนี้นะคะ พี่ยารู้ว่าน้องฟ้าก็ชอบ ในสิ่งที่พี่ยาคิดเช่นกัน และถ้าน้องฟ้ากลัวว่า จะมีใครเข้ามา เห็นเราทำเรื่องอย่างว่า น้องฟ้าหมดห่วงไปได้เลยค่ะ เพราะ พี่จะไปล็อกประตูเอาไว้ก่อน และที่สำคัญ ม่อนเขา ก็ไม่อยู่คนที่สามารถเข้าออกบ้านหลังนี้ได้สะดวกก็ไม่มี สิ่งสำคัญยิ่งกว่าสำคัญอีกก็คือ กระเพราไข่เจียวหมูสับที่น้องฟ้าทำให้พี่ยาทานวันนี้อร่อยมากๆพี่ยาอยากจะตอบแทนน้องฟ้าด้วยการมอบความสุขเสียวแบบสดๆให้กับน้องฟ้าให้เป็นรางวัลนะคะ อืมพี่ยาพี่ยาน่ะ ฟ้าไม่อยากได้รางวัลเสียหน่อย กับข้าวฟ้าก็ทำให้พี่ยาทานแทบจะทุกมื้ออยู่แล้ว ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลยไม่ต้องมาทำตีเนียน เพื่อจะมาทำรุ่มร่ามกับฟ้า สิ่งที่ฟ้าต้องการรู้ก็แค่แง่คิดในเรื่องธุรกิจของพี่ยาเท่านั้นว่า พี่ยามีกลยุทธ์อย่างไร ถึงสามารถ บริหารงานบริหารคน ให้มีผลประกอบการมากกว่าที่คุณพ่อของพี่ยาบริหารนะคะ อืมอืมอืมได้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 เดี๋ยวพี่ยาจะบอกทุกๆกลยุทธ์เลยแต่ก่อนอื่นพี่ยาขอค่าเรียนวิชา ที่เป็นเคล็ดลับสุดยอด ซึ่งเป็นสิ่งที่พี่คิดค้นขึ้นมาเองเลยนะคะ พอเสร็จกิจแล้วพี่ยาจะแบไตทุกๆแง่มุมให้น้องฟ้าได้รู้เลยล่ะค่ะ โอ้ยพี่ยานี่เจ้าเล่ห์จริงๆเลยนะคะ จะให้ฟ้ายอมพี่ยาจนได้ใช่ไหมคะไม่ว่าจะทางใดก็ทางหนึ่ง <laughs> ก็ก็ พี่ยา หิวน้องฟ้านี่คะ กินน้องฟ้าครั้งไหนก็ไม่เคยอิ่มเลยนะนะนะน้องฟ้านะ อนุญาตให้พี่ยา กินตรงนี้นะคะ เสียงหวานดุจระฆังแก้วออดอ้อนคนตรงหน้าออกไปอย่างหวังให้เห็นพร้อม อืม ก็ได้ค่ะ แต่ก่อนอื่นพี่ยาต้องไปแปรงฟันล้างปากก่อน เพราะฟ้าใส่พริกลงไปในกะเพรามากพอควร ฟ้ากลัวว่า เออ เออ ดวงตาคู่งามสบประสานกับดวงตาคู่วาววิบวับ ของอีกคนอย่างเอาจริงเอาจังในความคิดที่ก่อเกิด ได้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 น้องฟ้า รอพี่ยาแป๊บนะคะ หลังเสร็จจิตแล้วน้องฟ้าจะได้เรียนรู้เรื่องธุรกิจแบบ business สุดๆเลยค่ะ และจะเพิ่มรอบพรีเมียม แถมให้อีก รอยยิ้มพรายหวานผุดสว่างวาบอยู่เต็มดวงหน้างาม ด้วยรับรู้ได้ด้วยหัวใจ เธอต้องมีความสุขมากแค่ไหนจากคำอนุญาต ที่เธอเอ่ยขอ ได้ตามวัตถุประสงค์ที่ได้อ้อนไปนั้น พี่ยา ใบหน้างามแหงนหงาย ดวงตาคู่สวยหลับพริ้ม รับสัมผัสจากคนข้างล่าง ออกมาอย่างเปิดเผย ตามความรู้สึกที่ก่อเกิด ก่อนแรกม่านฟ้าคิดว่าเธอจะรับสัมผัส แค่การตามใจคนข้างล่างก็เท่านั้น แต่พอเอาเข้าจริงๆ แรงสัมผัสที่เธอได้รับ นำความซ่านเสียวสุดๆให้กลับมาเกาะกุมทุกอนูเนื้อของเธอเลยก็ว่าได้ พร้อมกันนั้นสะโพกงอนงามก็แอ่นยก ขึ้นตามอารมณ์วาบหวามที่กำลังก่อเกิด ลีลาตวัดเกี่ยวของลิ้นเรียวร้อน ทำให้อัตราการหายใจของม่านฟ้าติดขัดเป็นห่วงๆ เสียงกระเส่าของลมหายใจปลุกเร้าสุดๆในความรู้สึกของภคยา นำซ้ำ ลำขาเรียวยาวยังกับหยกสลักถูกยกขึ้นพาดไปที่ไหล่บางของเธออีกข้าง โพซิชั่นท่วงท่านั้นเปิดทางให้ภคยาทำกิจกรรมอย่างว่าได้ถนัดถนีมากขึ้นกว่าเดิมฟ้า ฟ้า อ่ะ ใช่ค่ะ ตรงนั้นละค่ะ ริมฝีปากบาง พยายามสะกดเสียงที่เปล่งออกมาให้ได้ด้วยการขบเม้มริมฝีปากบางเอาไว้แน่น ยังผลให้ ปากบางที่บวมเป่งอยู่แล้วจากแรงบดจูบอย่างเร่าร้อนของทั้งสอง เมื่อครู่ใหญ่ๆนี้ อาการบวมเจอของริมฝีปากอิ่มเพิ่มมากขึ้นอีกเท่าตัว ภัคยาใช้เก้าอี้ตัวเดิมที่เธอชอบนั่งเป็นฐานที่มั่น โดยมีร่างบางของอีกคน นอนราบไปกับโต๊ะอาหารตัวเล็ก ที่เธอทั้งสองใช้อยู่เป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นมื้ออาหารเช้าและมื้อเย็น และตอนนี้ กิจกรรมที่ทั้งสองเลือกทำ ทำให้หัวใจดวงน้อยทั้งสองดวง อิ่มสุขยิ่งกว่าอิ่ม เมื่อคนน้อง ตกปากรับคำ ทำตามคำขอของคนพี่ และความรู้สึกที่เธอได้รับหลังจากความซ่านเสียวสุดๆ ที่กำลังเล่นงานเธออยู่ในขณะนี้ คิดดูแล้ว ม่านฟ้า เธอได้ประโยชน์ทั้งขึ้นทั้งล่อง เธอแทบจะไม่เสียอะไรเลย ได้ทั้งความสุขเสียว และความอยากรู้จะเป็นผลตอบโจทย์ในความรู้สึกนั้น นับตั้งแต่ชีวิตของเธอมีผู้หญิงคนนี้เข้ามาในชีวิต ความสุขที่อยู่รายล้อมตัวก็ขยันมาให้ม่านฟ้าได้สัมผัสอยู่บ่อยครั้ง ต่างจากเมื่อครั้งก่อน ก่อนหน้า เวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่า แต่ก็ขยันนำพาแต่ความอ้างว้างมาให้เธอได้สัมผัส แต่บัดนี้เพลานี้ความอ้างว้างที่เคยก่อเกิดขึ้นมาในชีวิต ไม่มีโอกาสเฉียดผ่าน เธอได้เลยจากตอนนี้ไป แม้แต่เสี้ยวของวินาทีเลยก็ว่าได้ พี่อาจ๋า อืม เสียงรันจวน เปล่งออกมาจากปากบางจนได้ ทั้งๆที่เจ้าของเสียงพยายามสะกดกั้น เอาไว้อย่างสุดฤทธิ์ แต่ แต่ความซ่านเสียวที่ก่อเกิด ซาบซ่านไปทุกอนูเนื้อ รวมทั้งเหล่าหมู่ผีเสื้อตัวเล็กตัวน้อย ที่กำลังขยันโบยบินหยอกล้อกันกลางท้องน้อยของเธอ ได้แท็กทีมทำให้อะดรีนาลีนของม่านฟ้าวิ่งพล่านจนแทบจะคล้องสติเอาไว้ไม่ได้อีกต่อไป ส่งผลให้เสียงครวญครางกระเสาเร้าใจสุดๆ เปล่งออกมาไม่ขาดสาย ซึ่งสิ่งนั้นถูกใจสุดๆในความรู้สึกของภคยา พี่อาจ๋า ฟ้าใจจะขาดแล้วนะคะ หยุดได้แล้วค่ะ ฟ้าถึงหลายรอบแล้วนะคะ พี่ยาชอบมากเหรอคะ ที่เห็นน้องฟ้า หายใจจะไม่ทันอย่างนี้นะคะ เสียงหวานกระเซ้าสั่น เอ่ยตัดพ้ออีกคนออกไป อย่างไม่ค่อยจริงจังนัก <laughs> น้องฟ้า ก็พี่ยาชอบกินน้องฟ้ามากนี่คะ แล้วก็ดีใจมากๆด้วย ที่น้องฟ้าชอบให้พี่ยาทำแบบนี้ จบประโยคล่างบาง ที่นอนแผ่หลาอยู่บนโต๊ะตรงหน้า ถูกดึงให้ลงมานั่งบนเก้าอี้ตัวเดียวกัน โดยที่ตอนนี้กริยาท่วงท่าของเจ้าหล่อนละทดละทวยยิ่ง หมดแรงอยู่บนตัก โดยที่ขาทั้งสองค่อมคอบเจ้าของตักนุ่มเอาไว้ ใบหน้างามสองดวงเทียบเสมอ แรงหายใจกระเสาที่สั่นเมื่อครู่ ลดระดับลง ตามอารมณ์ที่ก่อเกิด ของอกอวบสร่างตรงหน้า ทำให้ภคยาถูกใจสุดๆ จนอดใจที่จะโน้มใบหน้าเข้าไปใกล้ ซุกซก ดูดดึงยอดสีชมพูระเรื่อ ที่กำลังชูชันสันละลิแข็งเป็นไต พอภคยารู้สึกในใจว่า กริยานั้นของสาวน้อยตรงหน้า เย้ายวนสุดๆ จนภคยา อดใจตัวเองเอาไว้ไม่ได้ อืม พี่ยา หยุดได้แล้วค่ะ พอได้แล้ว ฟ้าเสียวนะคะ แล้วถ้าเกิดพี่ยายังโอ้โลมฟ้าอยู่อย่างนี้ มีหวังฟ้าไม่มีโอกาสได้ยินแผนดำเนินธุรกิจของพี่ยาเป็นแน่ ปล่อยค่ะ ปล่อยฟ้าได้แล้ว ฟ้าจะไปใส่เสื้อผ้า และพี่ยาก็ต้องเป็นคนใส่ให้ฟ้าด้วย ใครเป็นคนถอด คนนั้นต้องเป็นคนรับผิดชอบด้วยค่ะ ชุดชั้นในฟ้าอยู่ไหนคะ พี่ยาหายฟ้าเลย อืม พอแล้ว พอแล้วค่ะ ฟ้าจะไม่ไหวแล้วนะคะ ม่านฟ้าพยายามดันใบหน้างามของอีกคน ที่ดูเหมือนจะตักตวงสัมผัสจากเธอไม่ยอมอิ่ม และใบหน้างามก็ไม่ยอมห่างหายไปจากอกอวบๆของเธอเลย ถึงแม้จะพยายามดันหน้าของอีกคนให้ออกห่างอกอวบๆของตัวเธอให้ได้ ปากพูดพร่ำตำหนิคนพี่ออกไปไม่ยอมหยุดปาก พร้อมๆกับความซ่านเสียว ก็ไม่ยอมหยุดเล่นงานเธอเฉกเช่นเดียวกัน <laughs> หยุดก็ได้ค่ะน้องฟ้า แต่ขอพี่ยา ชิมยอดสีชมพูน่ารัก ของน้องฟ้าทั้งสองก่อนนะคะ พี่ยาไม่อยากให้เขาทั้งสองน้อยใจนะคะ อีกข้างถูกจูบ พี่ก็อยากมอบจูบหวานๆของพี่ให้อีกข้างด้วยเช่นเดียวกัน เพราะพี่ยาเป็นคนตรงฉินนะคะน้องฟ้า ไม่อยากลำเอียง เดี๋ยวชื่อเสียงในข้อนี้ของพี่ฟ้าจะหม่นหมองเอาได้ เสียงอู้อี้พูดพร่ำบอกความต้องการออกไป เพื่อหวังให้คนตรงหน้าเห็นพร้อม พี่ยา เดี๋ยวเถอะ ถ้าเกิดฟ้ามีอารมณ์ต้องการ ขึ้นมาอีกรอบ พี่ยาจะรู้เลยนะว่า นรกมีจริง พี่ยาจะได้รู้เลยว่าพี่ยาพลาดมาก ที่กระตุ้นความต้องการของฟ้า ขึ้นมาอีกนะคะ ม่านฟ้ามองคนตรงหน้าในตาเขียวปัด <laughs> พี่ยาอยากโดนอยากโดน อยากโดนจังเลยค่ะ พี่ยาอยากรู้ว่านรกที่ว่า จะสุขมากแค่ไหนนะ ม่านฟ้าส่ายหน้าไปมาด้วยอ่อนอกอ่อนใจกับการตีรวนในความหมาย ในคำพูดของเธอไปอีกทาง เมื่อไม้แข็งใช้ไม่สำเร็จ ไม้อ่อนจึงถูกงัดขึ้นมาใช้อย่างไม่ต้องรอการอนุมัติ พี่ยาจ๋า ปล่อยน้องฟ้าเถอะนะคะ นะนะนะ เดี๋ยวคืนนี้ ฟ้ามีโบนัสให้ค่ะ แต่ขอฟ้ารู้ในสิ่งที่อยากรู้ก่อนเถอะนะคะ ม่านฟ้าพูดอ้อนอีกคน อย่างสุดกำลัง พร้อมใช้มือบาง ประคองดวงหน้างาม ให้ยกขึ้นมาสบตากับเธออีกครั้ง ทั้งๆที่ก็รู้ว่าเจ้าของดวงหน้างามกำลังพยายามทำให้ปทุมเนื้อทั้งสองได้รับสัมผัสจากปากอุ่นๆ เท่าๆกัน ซึ่งม่านฟ้ารู้ดีว่าถ้าปล่อยให้เป็นไปอย่างใจอยากของคนพี่ เธอคงไม่เป็นได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันอย่างแน่นอน และคงเป็นอีกวันที่ต้องปล่อยผ่าน เสพสุขแต่กับความซ่านเสียวอยู่ทั้งวัน เหมือนกับหลายๆช่วงเวลาที่ผ่านมา อืม จริงนะ จริงนะคะ ที่คืนนี้พี่ยาจะได้รับโบนัสจากน้องฟ้านะคะ นานๆทีน้องฟ้าจะให้โบนัสพี่ยา ทุกครั้งที่พี่ได้รับ พี่ยาชอบชอบสุดๆเลยค่ะ และรู้สึกว่าพี่ยาเป็นที่รักของน้องฟ้ามากมายเหลือเกิน พี่ยาดีใจจังเลยค่ะ น้องฟ้า โอเค โอเค เพื่อรางวัลที่พี่ยาจะได้รับ พี่จะหยุดการโอ้โรมอกนุ่มๆของน้องฟ้าเอาไว้ก่อน พี่สัญญากับอกตุมๆทั้งสอง ว่าคืนนี้ พี่จะปลอบให้ทั้งสองอกนุ่ม ให้มีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกรอบอย่างแน่นอนค่ะ <laughs> พี่ยาน่ะ แล้วอย่าลืมคำพูดของตัวเองล่ะ คาดโทษอีกคนออกไป อย่างนึกหมั่นไส้ เอาล่ะ เอาเสื้อผ้าของฟ้ามาใส่ให้ฟ้าได้แล้ว หยุดทำหน้าละลื่นอย่างนั้นได้แล้ว พี่ยา ฟ้าเห็นแล้ว หมั่นเคี้ยวจริงๆเลย มือบางยกขึ้น บีบจมูกเรียวเล็กเบาๆ โยกไปมาอย่างหวังหยอกเอิน ม่านฟ้ารู้ดีว่าความสุขที่เธอได้รับ จากเจ้าของตักนุ่มทำให้เธอ สุขยิ่งกว่าสุขมากมายสักแค่ไหน นานเกือบจะครบปีแล้ว ที่เธอได้เสพสุขกับความสุขนี้ไม่เคยห่างคลาย ในขณะที่พี่ชายของเธอแต่งงานกับเพื่อนรัก และเจ้าจ๋าเพื่อนรักก็มาบ่นเข้าหูเธออยู่บ่อยครั้งว่าพี่มอนของเธอเอาแต่ทำตามใจตัวเองอยู่บ่อยครั้ง อะไรอะไรก็อยากให้ผู้ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเมียเห็นพร้อมไปซะทุกอย่าง รวมทั้งการไปฮันนีมูนหลังแต่งงานนี้ด้วย จ้าจ๋าเพื่อนรักบอกกับเธอว่าขอไปแค่ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ก็พอแล้ว เพราะเจ้าหล่อนห่วงร้านนวดแผนไทยของเธอสุดๆ แต่พี่ชายสุดที่รัก ขอเดินทางไปฮันนีมูนเพิ่มต่อสามเดือนเป็นอย่างน้อย ทำเอาเพื่อนรัก เหวอไปเลยทีเดียว โวยวายกันอยู่พักใหญ่ สุดท้ายพี่ชายของเธอก็สามารถกล่อมให้เจ้าสาวป้ายแดง เห็นพร้อมจนได้ สุดท้ายร้านนวดแผนไทย ก็เลยเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ม่านฟ้าต้องนำตัวเองเข้าไปดูแลกิจการแทนเพื่อนรัก ซึ่งตอนนี้เปลี่ยนสถานะมาเป็นพี่สะใภ้เธอได้อย่างเต็มตัว จากภาระหน้าที่ที่เพิ่มมากขึ้น ลูกน้องที่ต้องดูแลบริหาร ปัญหาต่างๆเริ่มก่อเกิด ยังผลให้ม่านฟ้าอยากรู้วิธีการบริหารธุรกิจที่มีผู้ใต้บังคับบัญชาเพิ่มมากขึ้น ว่าเขาทำกันอย่างไร และคนที่จะช่วยเธอได้ในจุดนี้คงเป็นใครไปไม่ได้ นอกจาก ซี อี โอ สายการบิน ระดับ Business Class คนที่กำลังครองหัวใจของเธออยู่เต็มสีห้องของหัวใจเลยก็ว่าได้